สวัสดีน้องๆนักเรียน,น,นทุกคนและ,ะาาวันนี้ข้อการมาเรียนวิสาภาษาลาวนกไก่อีกแล้วเนาะหัวบทก็คือการผรสมให้ญชนะับกกสารอบซึ่งเป็นสารเสียงสั่นและมีบอแวบบเป็นตัวสะกดเนาะก่อนที่จะเข้าสูบทเทียนใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์นเด้อเพื่ออาจารย์จะได้มีกำลังใจในการเ็ดคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปเนาะและเพื่อ,อเป็นการเสียเวลาขามาเข้าสูบทเทียนใหม่กันเลย ขออบคบขอบคบขอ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 บคบบงออบงบงออบงบ cho ốp chốp cho ốp chốp sò ốp xốp sò ốp xốp so ốp xốp so ốp xốp nhộp nhộp ดออบดบดออบดบตออบตบตออบตบถออบทบถออบทบทออบทบทออบทบ นอบนบนอบนบบอบบบบอบบบปอบปบปอบบบผอบพบบปอบ ฟบฝออบฟบพออบพบพออบพบฟออบฟบฟออบฟบมออบมบมออบมบยออบยบยออบยบ ลออบลบลออบลบลออบลบวออบวออบหออบหหออบหอบอบ 呃, ốp ốp hò ốp hộp hò ốp hộp ngọ ốp 呃, ngọ ốp 呃,呃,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  อบมบหมออบมบหลออบลบหลออบลบห่ออบวบห่ออบวบกออบกบขออบคบคออบคบงาอบงบจออบจบ ซออบซบซออบซบยอบยบดาอบดบต่ออบตบถอบทบท้ออบทบนออบนบบ่อบบบป่อบปบผอบพบฝ่อบฟกพออบพบ f op phập, m op mập, y a op l op l op l op op w h op h op hộp op op h op hộp n op n y op y n หลออบ like. ลบวออบวบและเมื่อีงของเขาในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะเป็นยังไงถึงใจน้องๆหลายๆคนหรือบอถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์แห่งกับตั้งใจอาจารย์ในเด้อและเมื่อไงของเขาในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคบใจ